กระแสเพลงตอนนี้ดีมากครับกับเพลงเธอมีเวลาฟังแค่ไหนครับก็ติดชาร์ตทั้งในกรุงเทพแล้วก็ในต่างจังหวัดเยอะแยะมากมายเลยครับก็รู้สึกดีใจมากครับเพลงคนชอบเยอะมากครับ
เห็นว่าในยูทูบคนแบบว่ากดเป็นแบบว่าล้านๆคนเลยความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับที่แบบว่าคนให้ความสนใจเราขนาด
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ปลื้มใจมากๆครับเพราะว่าสิ่งที่ต้นฝันมาตลอดเลยก็คือเป็นนักร้องแล้วก็อยากจะแบบว่ามอบความสุขให้ทุกคนด้วยเสียงเพลงก็คืออยากจะทำในสิ่งที่ตัวเองรักก็คือร้องเพลงแล้วก็ถ้าเกิดว่าทุกๆคนให้การตอบรับดีชอบในแบบว่าเพลงที่เราร้องอะไรเงี้ยก็รู้สึกดีใจครับ
ตัวต้นเองมี
ก่อนที่จะออก
ได้ไปเจอแฟนเป็นการส่วนตัวไหมครับผมเกี่ยวกับการพูดเกี่ยวกับ
อะไรนะครับ
มีแฟนๆให้การตอบรับแบบว่า
ไปเจอแฟน
อ๋อก็
ไปเจอส่วนตัว
อย่างไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยครับก็คือไปทัวร์เหมือนแบบไปโรงเรียนน้องๆก็น้องๆตัวเล็กๆก็สามารถแบบร้องเพลงเราได้อะไรเงี้ยแล้วก็เฮ้ยน้องร้องได้ด้วยอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกดีใจอะไรเงี้ยครับ
เออ เห็นว่า MV นี้แบบว่าดึง
ก่อนที่จะเอาเพลงออกมาอย่างเงี้ย
เห็นว่า MV นี้แบบว่าดึงโป๊ปมาด้วยแบบว่าเป็นแบบว่าพระเอกสุดฮอตเลยเรารู้สึกยังไงบ้างครับแล้วก็เราก็ได้ร่วมเล่นกับเขาด้วย
ครับ ก็รู้สึกดีใจครับก็คือตอนนี้พี่โป๊ปเขาก็มาแรงมากๆจากละครเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือเหมือนแบบเขาเป็นพระเอกหนังเรื่องที่เพลงของต้นจะเป็นซาวด์แทร็กอะครับก็คือเพลงหนังเรื่องรักละไมเขาก็เลยเอาพี่โป๊ปมาเล่น
อืม
MV ให้กับต้นก็เลยรู้สึกเออดีเหมือนแบบว่า เดี๋ยวอีกหน่อยเพลงเราอาจจะแบบคนอาจจะรู้จักมากขึ้นเพราะว่าจะไปอยู่ในหนังอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกดีครับ
เออ
ก่อนที่จะปล่อยเพลงออกมารู้สึกกดดันไหมต้น
กดดันไหมเหรอครับก็ ไม่กดดันหรอกครับแต่ว่าเหมือนตื่นเต้นมากกว่าเพราะว่าเราเองก็คือเพิ่งเข้ามาใหม่ๆในวงการนี้แล้วก็ยังไม่เคยมีผลงานยังไม่เคยออกเพลงอะไรมาก่อนก็เลยรู้สึกตื่นเต้นว่าเออมันจะออกมาเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ
เป็นไงบ้างถึงขั้นได้ร้องเพลงประกอบภาพยนตร์เลย
ก็ดีใจครับถือว่าเป็นแบบว่า ถือว่าเป็นผลงานชิ้นแรกของเราเองแล้วก็มันก็ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับที่น่าพอใจครับ
เรียกได้ว่าเราแบบว่าเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงของ AF8 เลยแบบว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียงที่สุดเลยแล้วก็เป็นแชมป์ด้วยความรู้สึก
โอ้ ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
อืม
ก็ดีใจครับรู้สึกดีที่ ทุกๆคนแบบว่า ชื่นชอบในความสามารถแล้วก็ติดตามผลงานนี้ครับ
ต้นครับขอถามหน่อยครับมันมีกระแสเขาว่าเออมีคนแบบว่าเขียนวิจารณ์ว่าเราเหมือนว่าเป็นเงาเสียงของพี่อ๊อฟปองศักดิ์ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
อ๋อเป็นเงาเสียงเลย
อืม
ก็ไม่เหมือนนะครับจริงๆก็คือ คนละแนวกันมากกว่าพี่ออฟเขาจะเป็นแบบว่าเป็นป๊อปป๊อปเป็นeasy listening หรือจะเป็น ballad แต่ว่าของต้นมันจะเป็นแบบเป็น soul เป็น R&B มากกว่าจริงๆแล้วอาจจะไม่เหมือนกันเท่าไหร่แต่ด้วยความที่เราอาจจะมาจาก AF ทั้งคู่แล้วเหมือนเราแบบว่าร้องเพลงแบบว่าเอาอาจจะความสามารถโดดเด่นด้านการร้องคล้ายๆกันแต่ว่าไม่คงไม่ถึงกับเป็นเงาเสียงหรืออะไรอย่างนั้นหรอกครับ
ตัวต้นเอง
กลัวไหมคนจะมองว่า มาแทนที่มาเทียบขั้นพี่
โอ้ไม่หรอกครับพี่เขาเก่งกว่าต้นเยอะยังไงต้น ก็เอา เขาเรียกอะไรอะนับเขาเป็นแบบอย่างละกันเถอะเขาเป็นไอดอลในเรื่องการร้องเพลงอะไรเงี้ยตัวเราเองก็ยังต้องแบบว่ามีอะไรต้องพัฒนาอีกเยอะครับเพิ่งเข้ามาอะไรเงี้ยครับ
ตัวต้นเองก้าวเข้ามาตรงนี้เราคาดหวังกับการมีชื่อเสียงของเรายังไงบ้างอะ
เราได้มีการ
ก็ คาดหวังก็คืออยาก จะทำงานในวงการเพลงนี้ไปนานๆนะครับอยากจะอยู่ร้องเพลงไปเรื่อยๆเหมือนพี่เบิร์ดอะไรเงี้ยหรือว่าหลายๆคนที่ เราเห็นเขาตั้งแต่เด็กแต่ว่าตอนนี้เราโตขึ้นแล้วเขาก็ยังแบบว่ายังยืนหยัดอยู่ในวงการได้อยู่ยังร้องเพลงยังทำงานอยู่อะไรเงี้ยครับนี่ก็คือเป็นความฝันของต้นที่อยากจะอยู่ไปนานๆครับ
มาถึงตอนนี้พอใจผลงานตัวเองยังครับ
ตอนนี้ก็พอใจระดับหนึ่งเหมือนกันตอนแรกก็คือออกซิงเกิลมา ไม่ได้คาดหวังอะไรมากครับก็คือเหมือนแบบว่าเราก็เพิ่งมาก็แต่ว่าตอนนี้เหมือนแบบติดหลายชาร์ตแล้วก็คนรู้จักเพลงค่อนข้างเยอะก็รู้สึกดีใจเหมือนกันก็ จะตั้งใจทำงานอัลบั้มหน้าให้ดีขึ้นเพื่อมันจะได้แบบว่าดีขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆครับ
ต้นครับได้มีการพูดคุยกับพี่อ๊อฟบ้างไหมครับเห็นว่าคนมองว่าเรามีแนวเพลงคล้ายๆกันแล้วก็แบบว่าต้นแบบว่าบุคลิกอะไรอย่างเงี้ยคล้ายกับพี่อ๊อฟเลยเป็นรุ่นพี่เราด้วย
ก็ เจอกันสองสามครั้งเหมือนกันบอกว่าเอ้ยพี่ชอบมากอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่เขาบอกว่าเอ้ยต้นร้องเพลงดีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ชมอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ไม่ได้บอกเขาว่าเอ้ยพี่มีคนบอกว่าเราแบบร้องเพลงเหมือนกันอะไรเงี้ยก็ไม่ได้พูดตรงนั้นนะครับ
พี่เขามีให้คำแนะนำมีอะไรให้เราบ้างไหมครับ
คำปรึกษาไหมครับ
พี่เขาก็แนะนำครับเขาก็เหมือนแบบว่า เรื่องบุคลิกภาพด้วยเรื่องอะไรด้วยแบบพี่เขาบอกว่าเออแบบ อย่ายกไหล่นะหรือแบบร้องอะไรอย่างเงี้ยครับพี่เขาคอยสอนนะครับนิสัยดีครับ
อืม